เรื่องเล่าสยองขวัญทั่วทุกมุมโลกที่ถูกบันทึกไว้โดยวิดีโอที่ไม่สามารถหาคำตอบได้เรื่องราวลี้ลับชวนฉงนที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าแท้จริงในเนื้อหาที่ถูกบันทึกนั้นมีที่มาอย่างไรทางเรื่องเล่าสยองสองนาทีได้รวบรวมเอาเรื่องราวสยองเหล่านั้นมานำเสนอต่อทุกท่านได้รับชมและติดตามกันเรื่องราวที่นำมาเสนอในวันนี้จะเป็นเช่นไรไปติดตามชมพร้อมๆกันเลย
Hello?